สวัสดีค่ะ ชื่อพีรัญญาวาทหงสรรค่ะ ชื่อเล่นเค้กค่ะ ก็เป็นเลขาผู้ช่วยงานของคุณสมพศปิยะอุยค่ะ วันนี้หลวงแม่ทิพย์และหลวงแม่อีกสองท่านรวมเป็นสามท่านมา กรุณาช่วยสอน การที่จะขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรพอดีคุณอาสมพศป่วยอะค่ะ ก็เลยนิมนต์หลวงแม่ทุกท่านมา เปิดกรรม แล้วก็สแกนกรรมนะคะสแกนกรรมแล้วก็ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้โปรดอโหสิกรรมให้คุณสมพศ ให้หายจากการป่วยอะค่ะเพราะว่า คุณอาป่วยครั้งนี้ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงอะค่ะก็เป็นห่วง ก็วันนี้หลวงแม่ก็ได้มาโปรดแล้ว แล้วก็สอนการ นั่งสมาธิ พลังลมปราณ3ครั้งอะนะคะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังตอนครั้งแรกก่อนเลยอะค่ะ ครั้งแรกตอนที่ทำตามที่หลวงแม่สอนก็คือสูดลมหายใจลึกๆเข้าออกอะค่ะแล้วก็มีโยกตัวด้วยอะค่ะเพื่อสร้างพลังไฟฟ้า ก็สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าพลังไฟฟ้าจะเรียกพลังไฟฟ้าหรือเปล่าหนูก็เรียกไม่เป็นอะมันอยู่แรงมากหมุนหัว ลงเท้าเป็นวงกลมแบบแรงมาก แล้วก็รู้สึกว่า เราต้องไปถ่ายพลังเนี้ยให้เจ้านายอะค่ะ ก็เลยยังบอกหลวงแม่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายพลังที่กำลังอยู่ในตัวเนี่ยแรงมากเลย ไปให้เจ้านายหน่อยก็เลยขยับไปจับแขนเจ้านายอะค่ะ จับไปแป๊บหนึ่งก็รู้สึกว่าต้องมาจับที่ปลายขาท่านเพราะรู้ว่า ท่านมีปัญหาที่การอ่อนแรงที่ขาการเดินท่านยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็มาจับปลายขาท่านค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีไปครั้งแรกนะคะ ครั้งที่สองหลวงแม่ก็สอนเหมือนเดิม ครั้งที่สอง ก็มีอาการเหมือนเดิมก็คือเรื่องของ กระแสแม่เหล็กไม่รู้เรียกกระแสแม่เหล็กหรือว่าหมุนเวียนนะคะ ก็จบครั้งที่สองพอครั้งที่สามเป็นรอบสุดท้าย แต่ในแต่ละรอบเนี่ย ทางหลวงแม่เนนก็จะ สื่อกับเจ้ากรรมนายเวรของคุณอาสมพศว่าอโหสิกรรมหรือเปล่า หลวงแม่เนนก็สื่อว่า เขาอโหสิให้คุณอาสมพศเพราะความดีของคุณอาสมพศที่คำนึงถึงการช่วยเหลือประเทศชาติเทิดทูนศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ตลอดจิตของคุณอาสมพศทั้งชีวิต แม่เนนก็เลยบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอโหสิอย่างไม่ต้องขออะไรเยอะเลยเพราะเจ้ากรรมนายเวรรู้ความดีของคุณอาสมพศอย่างดีคราวนี้กลับมาที่รอบที่3ที่เป็นรอบสุดท้าย ในรอบสุดท้ายเนี่ยก็ หายใจอย่างที่หลวงแม่ทิพย์แนะนำเหมือนเดิม แล้ว ที่หลวงแม่บอกว่าเดี๋ยวร่างกายอ่ะจะ เป็นยังไงจะมีปฏิกิริยาอย่างไรก็ให้ปล่อยเขาไปตามนั้น หลวงแม่ก็พูดคำหนึ่งก็ยังจำได้ว่า เช่นร่างกายอยากจะโยกเองเป็นอัตโนมัติโดยไม่ต้องบังคับก็ปล่อยไป เค้กก็อ๋อโอเคฟังแล้วมันก็เป็นอย่างที่หลวงแม่พูดว่าอยู่ๆมันก็โยกค่อนข้างแรงเมื่อก่อนถ้าเราออกแรงโยกเองมันจะเหนื่อยมันจะ เมื่อย แต่ไอ้รอบที่3เนี่ยมันไม่เหนื่อยแล้วมันไม่เมื่อยเพราะมันเป็นไปตามอัตโนมัติเหมือนที่แม่พูด แล้ว สักพักหนึ่งอ่ะจากนั่งขัดสมาธิเนาะ ก็เหมือนกับว่า ในจิตบอกว่าต้องนั่งพับเพียบเพราะ พระอยู่ข้างหน้าเราต้องเหมือนต้องพับเพียบแล้วก็เตรียมจะทำความเคารพพระเพราะว่าหลวงแม่กำลังเทศน์แล้วในจิตที่รู้ตัวทุกอย่างอ่ะแต่เราก็ ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำแบบนั้นที่เขาบอกให้ทำที่จิตบอกต้องทำก็เปลี่ยนเป็นนั่งพับเพียบแล้วก็จำได้ว่าเหมือนต้องพนมมือเคารพ พระที่อยู่ต่อหน้าเราเพราะว่าท่านกำลังเทศให้เราแล้วก็ก้มลงไปกราบท่าน3ครั้ง กราบสวยด้วยจำได้แบบว่า <laughs> อย่างนี้เลยกราบสวยเลย มากกว่า3ครั้งใช่ไหมตอนกราบครบ3ครั้งยังนึกในใจแล้วเราจะกลับมานั่งพนมมือหรือเปล่า หรือเราจะกราบต่อก็ปรากฏว่าพอมา3ครั้งปุ๊บกลับมาพนมมือแป๊บนึงก็ลงไปกราบอีก3ครั้งรู้สึก3ครั้งเนี่ย3รอบถ้าจำไม่ผิด แล้วในจิตเนี่ย เหมือนกับปิติในคำที่หลวงแม่ทิพย์ เทศสอนนะคะ ปิติเหมือนได้รับฟังธรรมแล้วก็พอหลวงแม่เทศจะจบอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เราต้องเปล่งคำว่าสาธุ ว่าเราซาบซึ้งคำสอนของพระ จำได้ว่าเปล่งคำว่าสาธุ แล้วก็เหมือนกับ เราปิติรู้สึกน้ำตาไหลรู้สึกตัวเองน้ำตาไหลก็นึกในใจโหอายจังเลยเนี่ย <laughs> อะไรมันน้ำตาไหลต่อหน้าใครเนี่ย แล้วก็แต่น้ำตาไหลด้วยความปิตินะคะไม่ได้ว่าเศร้าโศกนะคะในจิต แล้วก็ อยู่ๆก็แบบ จำได้ว่าเปล่งออกมาขออโหสิกรรมให้คุณสมพศปิยะอุย ขอบอกว่าอโหสิอโหสิอโหสิจำได้อย่างนี้เลยอโหสิ คุณต่อคุณสมพศปิยะอุยและทุกๆท่านในที่นี้จำได้ว่าพูดแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วทุกอย่างก็เป็นไปโดยที่รู้ตัวทั้งหมดแต่ว่า เขาทำอะไร <laughs> เราก็คุมตัวเองไม่ได้ค่ะ ค่ะประมาณอย่างนี้ค่ะ ค่ะก็
เสร็จแล้วตอนนี้เรารู้สึก
หลังจากเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นปกติที่แบบเมื่อกี้เราทำอะไรไปเนี่ย <laughs> แล้วก็อายทุกคนว่าน้ำตาไหลเต็มเลย <laughs> ค่ะ แล้วก็รู้สึกตอนนี้เนี่ยเอาตั้งแต่รอบแรกลืมเล่าว่าเค้กเองอ่ะมีปัญหาสายตาก็คือตอนทำงานเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เยอะมาก แล้วก็เล่นมือถือเยอะมาก ตาก็จะเป็นที่มันเป็นหยากไย่ในตาค่ะวุ้นในตาเสื่อมอะค่ะดังนั้นทุกวันนี้เวลาที่มองอะไรมันจะไม่ได้แบบเคลียร์เหมือนสมัยอายุน้อยๆอะค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เบลอมากแต่ว่ามันไม่เคลียร์ แล้วก็ยังเป็นห่วงกังวลต่อสุขภาพตาของตัวเอง เพราะตอนเจอแม่ทิพย์เมื่อ2วันที่แล้วครั้งแรกที่แม่เล่าถึงวิชาธรรมบันดาลที่ช่วยรักษาโรคแล้วก็สุขภาพต่างๆ ก็คำแรกถามแม่เลย แม่แล้วถ้าหนูปฏิบัติเนี่ยหนูจะตาหนูจะหายไหมจำได้เลยคุยกับแม่แม่บอกหายหายทุกโรคที่เป็นโอเคคราวนี้ก็กลับมาว่าวันนี้เนี่ยตอนที่ทำรอบแรก เสร็จอะค่ะหนูก็ไปเข้าห้องน้ำอะค่ะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเรามองอะไรมันใสทำไมมันใสมันไม่เบลอไม่ใช่คำว่าเบลอแต่มันใสมันสว่างมันชัดอะเราก็โหนี่ทำรอบแรกก็ได้ผลขนาดนี้เลยเหรออันนี้เล่าย้อนกลับมาว่านี่คือผลของสุขภาพที่ได้รับอย่างชัดเจนค่ะ แล้วนี้ก็กลับก็คำค่ะพอถึงงานสุดท้ายก็ค่ะก็รู้สึกว่า ผลจากการปิติในรอบสุดท้ายนี้เนี่ยรู้สึกว่าจิตก็โปร่งเบาอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจิตมีความร่าเริงอะค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะแม่ <laughs> ค่ะ